สวัสดีครับพบกับผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับวันนี้นะครับผมพามาดูตัวนี้นะครับ X5 มาปล่อยรถจ้ะนะครับลูกค้า F สดในไลฟ์สดไปนะครับคันนี้ก็ ไม่มากไม่มายนะครับก็ตามจำนวนที่ขายไปนะครับก็ นะครับใครอยากได้ก็ออกรถฟรีทั่วประเทศไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทยส่งฟรีทั่วประเทศไทยกับคันนี้นะครับ BM X5 นะครับสีขาวนะครับเครื่อง 3,000 นะครับดูไฟหน้านะครับเอาตักกล้องเข้ามาใกล้ๆนะครับดูนะตาโครเมียมครับชัดเจนนะครับตาไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED มีไฟเลี้ยวตัดหมอกนะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับแม็กเป็นตัวแม็ก M Sport แล้วนะตัวแม็ก M Sport แล้วนะครับแม็ก M Sport นะครับตัวนี้ตาโลโก้ M Sport อยู่ครบนะครับไฟเลี้ยว LED นะครับไฟเลี้ยว LED นะครับก็อย่างที่ผมแจ้งให้ทราบถ้าเกิดเรากดล็อกตรงกลางนะครับก็หูตรงนี้ก็จะหุบไปนะครับถ้าเกิดเรากดตัวนี้นะครับตัวปลดล็อกเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยขนาดตัวนี้เป็นลายก้าน3สปอร์ตเลยถ้าเกิดตัวนี้บางคนเอาไปแต่งไปเติ่งอะไรแต่ว่าต้องดูให้ดีนะเพราะว่าบางทีมันมีของปลอมนะกดตัวนี้ค้างไว้ กดค้างไว้เดี๋ยวจะเปิดกระจกสีด้านให้ดู นะกดค้างไว้จนหยุดนะรอลงสุดก่อนนะพอลงสุดเสร็จปุ๊บนะครับถ้าเราอยากจะปิดนะครับกดตัวกลางค้างไว้นะครับ ค้างไว้ยาวเลยนะกดยาวจนกว่าเราจะขึ้นระดับจนพอใจถ้ามันหยุดก็หยุดตรงกลางเลยนะครับเห็นไหมอันนี้ก็คือล็อกแล้วนะครับเวลาเปิดก็ถ้าเกิดเราไม่ใช้ตัวนี้เราเก็บไว้ในกระเป๋าเราก็เปิดแค่นี้ง่าย นี่เปิดแล้วนะครับเห็นไหม แต่ถ้าจะล็อกก็กดตัวนี้ค้างไว้ เอานิ้วแตะไว้ค้างไว้แล้วก็จะล็อกเหมือนเดิมนะครับตัวนี้นะเป็นตัวซีรีส์5นะครับนะฝาท้าย ตัวนี้ก็เป็นประตูฝลังท้ายไฟฟ้านะครับออก Millennium Auto นะครับเก็บงานไม้ครบแล้วหลังท้ายเดิมนะครับดูดิเงาวันวาวแวบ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 โอ้โหสุดในรุ่น นะสุดในรุ่นตัวนี้ก็สามารถใช้รีโมทปิดได้หรือว่าใช้ตรงนี้ปิดได้นะครับเหมือนกันนะครับส่วนตัวน้ำมัน นะครับ ส่วนตัวน้ำมันนะครับ เขาเปิดตรงไหนเนี่ย ส่วนตัวน้ำมันเป็นเครื่องดีเซลนะครับรถเป็นเครื่องดีเซลเติมน้ำมันดีเซลนะ เติมน้ำมันดีเซลนะครับดูนะครับเบาะข้างหลังสวยสดงดงามนะครับสีสวยมาก นะครับสีสวยมากนะครับ ทุกอย่างของทุกอย่างครบหมดชัดเจนกุญแจ2ดอกพวงมาลัย multifunction นะครับดู option ภายในรถสวยมากเงาแวบโอ้โห สุดในรุ่นจริงๆ แล้วสุดในรุ่นจริงๆดูดิ ทุกอย่างครบหมดจัดงานมาให้เสร็จสรรพโอ้โห ใครได้คันนี้ไปบอกได้คำเดียวว่าโชคดีมากนะครับเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวสไลด์ไปส่งนะ สไลด์ไปส่งนะครับสไลด์ไปส่งตอนเช้าแต่เดี๋ยวผมจะขับตามไปนะครับผมก็คือว่าคันนี้เราก็ ติดกับสัญญาลูกค้าไว้ว่าเดี๋ยวจะไปสอนวิธีการใช้รถให้ลูกค้านะครับส่วนรถคันนี้จะสไลด์ไปตอนเช้านะครับเดี๋ยวให้ขึ้นสไลด์หอยไปไม่ได้ให้เด็กขับไปนะจะได้ถึงสวยสดงดงามนะครับใครที่อยากได้รถแบบนี้ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นคันนี้ส่งบ้านบึงชลบุรีนะครับคันนี้ส่งบ้านบึงชลบุรีนะครับออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นสลิปคาร์บอนอะไรมาสลิปอีเมลอะไรมาผ่อนบ้านอยู่อะไรมาทุกอาชีพทำงานอยู่จริงและไม่ติดแบล็คลิสต์ add ไลน์ทักมาออกรถ0 บาท add ไลน์แล้วทักมาสำหรับวันนี้ผมใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สดพี่เสือด้วยมีหัวใจส่งหัวใจมีดาวไปดาวนะครับสำหรับช่องทาง YouTube Channel ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กด Subscribe ด้วยมีคอมเมนต์อะไรอยากดูรถคันไหนเพิ่มเติมพิมพ์มาบอกกันหน่อยสำหรับวันนี้ สวยไหมครับ ถ้าสวยนะครับเรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ